นั่น ไปหาผู้บ่าวมาอีกล่ะ จักหน่อยมันก็เรียนบ่จบคือแม่มัน ลูกแม่ใหญ่มักขอ เอ้า อีหมอ อยู่เฮือนพอดี ถ้วยจังหันตัวน่ะ โอ้ เออ เอ้า เมื่อกี้เห็นลูกสาวมึง มันมาแต่ทางใดบ่ บ่แม่นไปหาผู้บ่าวอีกแล้วติ จักหน่อยก็ได้ลูกเขยแหละเนาะ <laughs> โอ้ มันไปซื้อนมให้หลาน นมหลานเบิด อืม
เจ้ามายากหยังนำอีกแม่ใหญ่ไฝ เฒ่าแล้วก็ไปวัดไปซื่อซื่อเนาะ ไปวัดบ่เซากะบาปบ่เซานำเจ้านี่